ครับ
ว่าแต่เครื่องหู
ปะยางครับมื้อนี้ รถยางฮั่วครับ <laughs> ช่างตอมกับช่างแอ๋มครับ กำลังจัดการอยู่ครับนี่ ซื้อใหม่เลยแม่นบ่เนี่ย ใช้ยางเก่ามาหน่อย นี่ครับ อันนี้ซื้อใหม่เด้นี่ครับ กำลังเอาใส่ของเก่ามันครับ นี่ เดี๋ยวอ้ายแอ๋มใส่ให้เบิ่ง นี่ครับ ใหม่ปากกะต้องแต่งอยู่ มันบวมครับ นี่ <laughs> หัวปูลูกปุก ยางบวมครับพี่น้อง นี่ครับ
เบิดสภาพ
ช่างตอมกำลังเปลี่ยนครับ ช่างประจำหมู่บ้านเลยนี่ครับ ขี่มาเบิ่งรถกูเป็นหยังดึกดักดึกดักดึกดักอยู่ว่าซั่น โอ้ย สะมัวๆ มันระเบิดครับ นี่ ยางบ่แตกก็ดีแล้ว มาฮอดบ้านเปลี่ยนเลยครับนี่ อุปกรณ์เฮากำลังเฮ็ดครับ โอ้ เร็วปานนี้วะไอ้ตอม นี่ครับ หลังจากเฮาไอ้ถอดประกอบเรียบร้อย เติมลมครับ สังเกตอ้ายแอ๋มครับ อึ๊บ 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 นี่ครับ ซ่อมกันเองอยู่เฮือนครับ สบายสบายครับ อึ๊บ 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 เรียบร้อยครับผม นี่
กดเดียว พอนบ่ เอา
กดแดงหรือยัง
ยัง
โอ้ โอ้ย ครับ ถึงขั้นตอนประกอบแล้วครับบัดนี้ <laughs> ขั้นตอนประกอบต้องช่างใหญ่ครับ ช่างตอมครับ ช่างแอ๋มเป็นช่างสูบครับ <laughs> โอ้ สนุกสนานครับแต่ละมื้อ เอ้ บ่ได้ยากครับ ตั้งสองขาขึ้นเลยครับนี่ เทคนิคง่ายๆ การปะยางครับ <laughs> เฮ็ดกันเองพี่น้อง ถ่ายคลิปตลกเฮฮากันครับ สองอ้ายน้อง ครับ กำลังประกอบครับ นี่ครับ ใส่น็อตยาวเข้าไปครับ แหม ค่อยๆ เข้าไปครับ ป้อนเข้าไป ให้มันตรงล็อกครับ กึบ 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 นี่ครับ นะ ฝั่งนั้นทะลุยัง เลยครับ ฝั่งนี้บัดนี้ เฮ้ย เรียบร้อยครับบัดนี้ <laughs> ขันน็อตครับ อุ้ยครับ เหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากครับ เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายครับ <laughs> ม่วนๆ ครับ ผลัดกันถ่าย ผลัดกันถือกล้องให้กันครับ มือใหม่หัดเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง ถือว่าแล้วไหมล่ะนายตอม นี่ครับ ไอ้ตอมมันแล้วแล้วว่าซั่น ขันน็อตครับบัดนี้ นี่ครับ มันฮั่วครับ ทีแรกว่าเอาน้ำมาว่าสิได้อันลองยางในก็บ่ได้ลองครับ นี่ครับ สูบเฮาก็สูบมือครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ วิธีการปะยางครับ อ้ายแอ๋มครับ ง่ายๆ สบายๆ ครับผม เอาครับผม คลิปนี้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ครับ ครีเอเตอร์มือใหม่ครับ สวัสดีครับ
บ่สั่นไทย